สวัสดีครับผมนัทจาก Channel นายพามนี้จะมาเปิดกล่องกันพลาตัวใหม่ได้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นตัว Masquerade Launcher Strike จากค่าย Dragon Momoko นะครับ ก็เป็นขนาด หนึ่งต่อร้อยนะครับ แล้วก็เป็นกันพลาที่ออกมานานแล้วแหละตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็จะเขียนว่าเป็น สองพันสิบสี่ Dragon Momoko นะ ก็หน้ากล่องนะครับก็จะเป็นตัว Strike Gundam ถือตัว Launcher Strike อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับตัวความรุนแรงของตัว part อาวุธและการที่ Strike Gundam เวอร์ชันนี้ถืออยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกันพลาที่ผมเอามาใช้เป็นส่วนประกอบและการสำหรับการทำตัว Master Grade Sky Grasper ครบทั้ง สาม แบบที่ผมตั้งใจจะทำไว้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีทำคลิปเปิดกล่องออกมาทยอยทยอยลงมาให้เรื่อยๆนะ โอเค แล้วก็ด้านหลังกล่องอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างตัว part อาวุธนะครับ ก็ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีรหัสตัวหุ่น แล้วก็บอกตัวรหัสของตัว part อาวุธอันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าดูจากสภาพกล่องมันอาจจะดูเหลืองๆสักนิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นแบบกันพลาเก่านะครับ ก็บางคนเก็บอาจจะยังกล่องไม่เหลืองก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเก็บหรือพื้นที่ในการจัดเก็บของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกิมมิคตัว part อาวุธนะครับ ที่เขาให้มานะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวการอธิบายตัวหุ่นและว่าด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเวอร์ชั่นของตัว Master Grade Strike Gundam ของเวอร์ชันของ Dragon Momoko เนี่ยเขาน่าจะมีการถอดตัวรูปแบบการดีไซน์นะครับ มาจากตัว Perfect Strike Gundam นะ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องของตัว Dragon Momoko เขานะครับ มาดูในส่วนตัวคู่มือกันบ้างนะครับ คู่มือก็จะให้มาเป็นรูปเล่มหนาๆ กระดาษเนื้อหนาๆแบบนี้เลย เป็นขนาดไซส์กระดาษ เอ สี่ นะครับ ก็ให้มาหนาๆแบบเวอร์ชันของ Dragon Momoko เขานะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นพวก Action Pose จุดขยับต่างๆ ที่เผยมาให้ดูเบื้องต้นละกัน ถ้าใครยังไม่รู้จะจะจัด Action Pose แบบไหนนะครับ ลองมาดูจากตัวคู่มือที่เขาให้มาก็ได้ ถือว่าแต่ละท่าที่เขาจัดมาค่อนข้างสวยอยู่นะครับ แล้วก็ตัวแผงสำหรับตัวกันพลากล่องนี้นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง แผงนะ บางคนอาจจะตกใจนะครับว่าแบบ เอ๊ะ ดูจากตะเกียะมันไม่น่าจะถึง ยี่สิบสอง แผงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาอาจจะเขียนว่าเป็นแผง A แต่แผง A เขาไม่ได้คูณสองมาให้ แต่อันเนี้ยมันจะเป็น สอง แผงนะครับ แยกกันเป็นแบบนี้นะครับ แผง B ก็เหมือนกันนะ ก็จะเป็นแบบ หนึ่ง แผง สอง แผงเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าบางอันเนี่ยเขาอาจจะเขียนว่าแบบถ้าหน้าตาเหมือนกันไม่เป็นเขาจะเขียนว่าเป็นคูณสองไว้นะครับ แล้วก็ อ่ะ ดูได้ในจากส่วนนี้นะครับ ยี่สิบสอง แผง แล้วก็วิธีการประกอบก็ค่อยๆไล่ไปตามปกติส่วนหัวส่วนแขนนะครับ ตัวมือเนี่ยจะให้มาลักษณะเป็นเป็นแบบมือที่มีจุดขยับทั้งหมด ห้า นิ้วเลยนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ายังแบบง่อยอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่ามือเนี่ยถ้าเป็นมือแบบ ห้า นิ้วแล้วเป็นกันพลายุคเก่าๆเนี่ย ตัวมือขยับแบบห้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ แล้วก็นี่เป็นการประกอบตรงช่วงขานะครับ ไล่ไปแล้วก็ส่วนของตัว part อาวุธนะ โอเค ประมาณแบบนี้นะครับ อ่า ให้เห็นภาพแล้วก็มีวิธีการติดพวก decal อยู่ในส่วนนี้นะครับอ่ะ ปึ๊บอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวรายละเอียดคร่าวๆของตัวคู่ตัว decal กันบ้างนะครับ
มาในส่วนของมือนะครับ
decal เนี่ยเขาจะให้มาเป็น decal น้ำหนึ่งแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลย ซึ่งตัวรายละเอียดความคมชัดของ decal เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างชัดชัดมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะ decal ของตัว Launcher Strike อย่างเดียวนะ แต่ว่าจะมี decal แบบที่เป็นตัว Eye Strike Gundam ก็มีมาให้ Sword Strike หรือว่า Launcher Strike เนี่ยก็รวมมาให้อยู่ในหนึ่งแผ่นเลยนะครับ ก็เอ่อ รายละเอียดผมคิดว่าดีนะครับ อย่างที่บอกไปตะกี้ แล้วก็แม้ว่าจะเป็นแบบกันพลาเก่า แต่สภาพ decal เนี่ยค่อนข้างสภาพดีเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ากล่องอื่นถ้าเพื่อนๆซื้อไป ถ้าเก็บอยู่ถึงปัจจุบันนี้ยังจะดูคมชัดแบบนี้อยู่ไหมนะครับ แล้วก็อีก แบบหนึ่งก็คือจะเป็นตัว decal foil นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบ ติดตรงช่วงของดวงตาต่างๆ นี่แบบนี้ แล้วก็ส่วนหัวบางจุดนะครับ part อาวุธก็อยู่ในส่วนนี้แล้วกัน ก็จะให้ decal มาทั้งหมด สอง แผ่น decal น้ำหนึ่งแผ่น decal foil อีกหนึ่งแผ่นนะครับแผงกันมากนะครับ
มาดูตัวครับ
ด้วยความที่ว่าแผงมันค่อนข้างเยอะนะ ผมจะให้ดูเป็นบางส่วนแล้วกัน อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวแผง A นะครับ แผง A จะให้มาทั้งหมด สอง แผงนะ แต่ว่าอย่างตะกี้ที่บอกไปในคู่มือเนี่ย เขาจะไม่ได้บอกว่าแผง A ให้มา สอง แผงดูจาก ภาพเอาละกันนะครับ โอเค ตัวแผง A ก็เป็นพวกชิ้นส่วนเกาะโครงนอกนะครับ ตัวสีที่เขาทำมาแล้วกันสำหรับตัวแผงนี้ผมถือว่าใช้ได้นะครับ ผิวอาจจะดูแบบอาจจะดูด้านๆสักนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่า ดูดำด่างอะไรแบบนั้นไม่มีนะครับ พ่นมาค่อนข้างโอเคอยู่ แต่ว่าสีอาจจะไม่ได้แบบดูสดนะครับ สีอาจจะออกไปแนวด้านๆมากกว่า แล้วก็พวกร่องอ่าต่างๆ ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ร่องลึกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นตัวแผง A นะครับ แล้วก็ตัวแผง B ให้มาสองแผงเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นพวกชิ้นส่วนเกาะโครงนอกตรงช่วงขาซะมากกว่านะครับ นี่ให้ดู ตัวแผงความคมชัดถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าสีถ้าใครซีเรียสมากๆก็แนะนำว่าให้ไปทำสีดูนะครับ อ่ะโอเค นี่จะเป็นตัวแผง A กับจะเป็นตัวแผงมือที่เป็นลักษณะแบบมือขยับแบบ
มาจะเป็น
ห้า นิ้วนะครับ ก็ เอ่อด้วยความที่มันคล้ายๆกับลักษณะที่เป็นตัวแผง พี ซี นะครับ แต่ว่าเก็บมานานเนี่ย แต่ว่าพลาสติกยังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ดูกรอบนะครับ แล้วก็แผง พี ซี อื่นๆเนี่ยเขาก็จะให้มาอีกอย่างละหนึ่งแผงนะ ก็จะมีตัว พี ซี หนึ่ง นะครับ นี่อันนี้เป็นตัว พี ซี หนึ่ง นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่แม้ว่าจะเป็นกันพลาเก่านะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว พี ซี สอง นะครับ ก็จะให้มาอีกอย่างละหนึ่งแผงนะครับ นอกเหนือจากแผงมือที่ดูมันคล้ายๆเหมือนตัวแผง พี ซี แบบนี้นะครับ แผงถัดมาจะเป็นตัวแผง G กับตัวแผง H นะครับ ก็จะเป็นแผงแบบสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ก็ เออในแผงเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่า บางจุดจะดูแบบเป็นสีแบบด้านๆหน่อยนะครับ บางจุดอ่ะอันนี้นะครับ จะดูแบบเงาๆหน่อยเห็นไหมเห็นความสะท้อนแสงของมันไหมครับ นี่ก็จะเป็นความแตกต่างละกัน ผมไม่แน่ใจวันนี้จงใจหรือเป็นข้อผิดพลาดกันแน่นะครับ แล้วก็แผง H อ่ะเป็นแบบนี้นะครับร่องพวก detail ต่างๆ ถือว่าทำมาได้ลึกเหมือนกับตัวแผงอื่นที่ผมลองดูแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแผง G กับตัวแผง H มาจะเป็นตัวแผง
นะครับ
I นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นพวกพลาสติกใสนะ มันอาจจะแบบไม่ได้ใสกิ้งสักขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แบบแย่นะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะเป็นแผงใสแผงเดียวเลยที่อยู่ในตัวกันพลาของนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวแผง I ให้มาหนึ่งตัวแผงโครงในกันบ้างนะครับ
นี้มาดูแผงนะ
แผงโครงในอย่างตัวแผง เอ็กซ์ ซี เนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมดสองแผงนะ เป็นแผงที่ผมรู้สึกประหลาดประหลาดอะไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรนะครับ เหมือนแบบตัดชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนออกไปนะครับ เพราะว่าในตัวแผง เอ็กซ์ ซี เองเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับ มันจะมีแบบพื้นที่ว่างๆแบบนี้เนี่ยอยู่นะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งสองแผงเลย ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการถอดชิ้นส่วนอะไรออกไปหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าดูจากคู่มือเนี่ยชิ้นส่วนครบนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปแล้วกันว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยแผงมันเว้นว่างเป็นรูเบลเลอร์สักขนาดนี้เลยนะครับ ก็ตัวแผง เอ็กซ์ ซี เองก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนโครงในที่เป็นทั้งช่วงอกก็มีนะครับ ช่วงเอวก็มี ช่วงด้านหลังก็มี นี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็น
แผงถัดมาจะเป็นสี่
แผงจะเป็นตัวแผง C นะครับ ก็ให้มาหนึ่งแผงเหมือนกัน ก็อันนี้จะเป็นพวกชิ้นส่วนเกาะโครงนอกตรงช่วงอกนะครับ นี่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ สีที่เขาทำออกมาอันนี้ผมถือว่า เออ ก็คล้ายๆกันกับสีขาวที่อยู่ในตัวแผง A นะครับ ก็สีอาจจะไม่ได้สดมากละกัน แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ ใครอยากได้ให้มันดูสดกว่านี้ก็พ่นสีน่าจะช่วยได้ อีกแผงหนึ่งก็คือจะเป็นตัวแผง Q นะครับ ดูความเป็นสีแดงของมันนะครับ ก็จะเป็นตัวแผง C กับตัวแผง Q จะเป็นตัวแผง
แผงถัดมานะครับ
L นะครับ ก็เป็นพวกชิ้นส่วนของตัว part อาวุธของตัว Launcher Strike นะครับ ก็เอ่อดูโดยเบื้องต้นเนี่ยไม่น่าจะมีรายละเอียดอะไรที่ที่มันดูไม่ดีนะครับ แต่ว่าที่แน่คือสีมันดูไม่ตรงปกนะครับ ยกตัวอย่างอย่างอันนี้ที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นตัวปลายกระบอกปืนอันนึงละกันที่ติดอยู่ตรงไหล่ขวานะครับ ถ้าในตัวหน้ากล่องเนี่ยมันจะดูแบบเป็นสีเงินหน่อยแต่อันเนี้ยให้มาแบบเป็นสีแบบพ่นมาเทาๆแบบนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวหน้าตาตัวแผง L แผงสุดท้ายที่อยากให้ดูจะเป็นตัวแผง S นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเกาะชิ้นส่วนด้านนอกของตัว part อาวุธอย่างตัว Launcher Strike นะครับ ก็สีสันที่เขาทำออกมาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ แล้วก็ออกแนวแบบด้านๆเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แบบด้านบางชิ้นเงาบางชิ้นเหมือนตัวแผง G กับตัวแผง H นะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวแผง S ให้มาหนึ่งแผง แผงค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัว หน้ากล่องคู่มือ decal แล้วก็ตัวแผงคร่าวๆเบื้องต้นสำหรับ Masquerade Launcher Strike ของทางค่าย Dragon Momoko เขานะครับ ก็เดี๋ยวกันไปเจอในคลิปรีวิวตัวเต็มอีกที ก่อนจะไปก็ฝากกดปุ่ม Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วย ถ้าคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปรีวิวตัวเต็มนะครับ บ๊ายบายครับ